อืมคำเขาเขารุ่นเดียวกัน
อืม
ตอนบ่ายแล้วเห็นขี่รถไฟฟ้าออกไปน้ำเดียวคำกายเหินอีนี่ไปเนาะทางคุณ
นี่วะนะ
อืม บัดตอนหัวค่ำอันบ่ายๆแก่ๆมาพัดเว้า จมน้ำเพื่อมันไทบ้านไปซอยไป หาเอาไปโรงพยาบาล
เออ แม่มันก็ลงไปซอยอยู่เนาะมันทำมันตายมันมันละเมยมันละบืนนึกแล้วมันละมันละเมยฮะล่ะเนาะ
ซอยลงไปซอยฮะ อืม
มันละจมลงไว้ๆแบบนี้
หอดข้าวมัน
เออ หอดข้าวหอดมื้อ มามาซ้ำนั้น นั่นนะเราเห็นมันจกละไปไหวได้ได้ มามาอยู่น้ำแม่ก็ซ้ำนั้น เกิดแก่เจ็บตาย
เอ๊ะ
เบิ่งเบิ่งแม่ทอดปลาทูเขาก็เมื่อทอดปลาทูเขาอยู่
เปิดเพลง
เปิดเพลงอะไรเปิดยังไงนี่ลูก แม่ทอดปลาทูนี่
เปิดเพลง
ฮะ
เปิดเพลง
เพลงอะไร
เปิดเพลง
อ่ะมาได้ลูกมาลองได้ลูกอ่ะ ลองได้เอาลองให้ป้าแอนฟังหน่อยป้าแอน
เปิดสิเอ้ยฝะร้องสิ
ร้องร้องเร็วร้องให้ป้าแอนฟังหน่อยป้าแอนทำกับข้าวอยู่นี่ ว่ายังไงว่ายังไงเพลงอะไรนะคะเพลงอะไรนะคะ
เอาแล้วแล้วเราจะรู้ไหมว่าน้องจะฟังเพลงอะไรน้องก็ต้องร้องให้ฟังสิ
เออน้องน้องจะฟังเพลงอะไรใครจะรู้ จะเออเออแล้วอะไรเออน่ะ
เพลงอะไรอื้ออื้อโอละเหเหรอ
เออเพลงอะไรเออเออน่ะเพลงอะไรเพลงจีนหรือเพลงฝรั่ง เออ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 อย่างน่ะเพลงอะไรนะ เพลงอะไรคะ เพลงอะไรคะเออเออนะฮะ
คือมือเกี่ยวข้าวน่ะล่ะข้าจะคอยเดียวแหละอาชีแหละ ขุดอัน งมกระปูอยู่คันยับไปอีกหน่อยนึงเขาเป็นหัวโคนแล้วเป็นซะ
เออ
คุยเดียวไปคุยเดียวมาแล้ว
ไม่เห็นมัน
มีเห็นมัน
เออ
บังเอแล้ว มันเพิ่งแล้วลูกเท่านั้นมัน มัน
จมน้ำแล้วเหรอสิ
มันก้นมันฟูแล้วบอกแล้ว ทีนี้ก็บอกเป็นดินเลยค่ะวะ
ได้ไปแล้วเป็นอะไรอยู่
ง่วมกระปูจะเจอ ที่รู้อยู่มันต่อคอยเป้า
บ่
ทำเอซื้อบลายคอยวะ
ฮะฮะฮะเออทิ้งขยะลูกทิ้งขยะ แต่ว่านั่นละเห็นไปหายตกปูนะก็ย่านอาชีตกน้ำ แต่ว่ามันไม่เห็นกระปูกระโดดลงรถได้ เห็นปลาเห็นปูนี่กระโดดลงไปตามรถได้อาชีนะ
อย่างนั้นล่ะเมื่อนั้นแหละ
มันไม่ได้ยานเบามันละ
คอยละขี่รถขึ้นไปแล้ว
โต
ชี้แหละชี้อยู่นี่มันวะ
อืม
รู้แล้ว และเออใครในทองหูจักวะ
แกมันเป็นหนองนะบ่
อืม
เออ เมื่อไปส่งข้าวกับอีเซียวอาชีพมามาก็ดีมารับเลย
เออไปก็อันนั้นไปเป็นหมู่มัน
ไปเป็นแม่เซียวนะมันไปผู้เดียวเขาขึ้นฮอดมัน
ขากลับมาพัด มันละมีได้หมู่
ได้อีกแล้วเมนูปลาทูเมนูปลาทู ป้อนหลาน มาโอ้ยหลานกันสิคือจะเป็นคู่แล้วบัดนี้เฮ้ย คู่มิ้นน้อยนะนี่ อ่ะเขียนเขียนเขียนให้แม่ดูหน่อยคนเก่ง
อืม
เอ้ย อะไรคะ โอ้สมุดบลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เบิ่งแม่อันนั้นก่อน
ทางหนูมีดินสอด้วยนะ
มีดินสออะไร
มีดินสออันเดียวนะ
ดินสออันเดียว
ของหนูมีโป้
จะป่นปลาทู
อันใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวป่นปลาทูให้มาให้มินน้อยก่อน
มันมันมัน
ป่นปลาทูให้มินเนาะ
ติดกันด้วยนะมันก็สวย
เออแม่ป่นปลาทูแซ่บๆนะ
เออป่นปลาทูให้เขาโลกกัน ข้าวผัด ก่อนเขามันก่อน นะกินให้ในคำหนึ่งสองคำลูก กินให้แม่หน่อยสองคำ
หนูคือว่าสนุกเนี่ย
ให้โตไว้ไว้ เอาเอากินให้แม่หน่อยคำหนึ่ง
นี่หนูคือว่าสนุก
กินข้าวให้แม่ก่อนคำหนึ่ง
หนูคือว่าสนุก
กินข้าวให้แม่หน่อยแล้วป้าแอนกลับได้น่ะป้าแอนไม่อยู่ด้วยนะถ้าหนูไม่กินข้าวนะ
หนูคือว่าสนุกนะ
ฟัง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 แม่เว้า อยากให้ป้าแอนอยู่ด้วยไหม ให้ป้าแอนมาอยู่ด้วยไหม ถ้าให้ป้าแอนมาอยู่ด้วยมินต้องกินข้าว โอเคนะ โอเคนะคนเก่ง อ้ามลูกอ้ามอ้ามคำหนึ่งอ้ามคำหนึ่งอ้ามคำหนึ่งก่อน
หนูจะทำอันนี้
อ่ะอ่ะทำนี่ก็กินไปด้วยคำไปด้วยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวยายอ้อยจะมาได้เขาไม่กินข้าวนะ
เดี๋ยวหนูกิน เดี๋ยวหนูกิน
กินตอนไหน โอ้ยกินเนี่ยกินซ่า เดี๋ยวหนูกิน ป่นปลาทูเนาะเบิ่งป่นปลาทูนะ
หลายคนบ่
หวานเว้ย คะแนนนะลูก
ได้สักคะแนน
ได้สักคะแนนวะ
ได้กี่คะแนน
ได้สี่คะแนนได้สองคะแนน ได้สี่คะแนนบ่ล่ะ นี่จะป่นปลาทูก่อนนะต้มน้ำก่อน ต้มน้ำเสื้อนี้ก็ได้แล้ววะเนาะ เสื้อหมออันนี้
ก็ไม่ยากสักหน่อย
อ่า อ่าเสียงนกอะไรร้องน่ะ
นกกระจิริกิ
นกอะไรร้องน่ะ
หรือว่าเสียงชื่อจอง
นกอะไรร้องเนาะ
นกกระจอง
นกกระจอก
นกกระจอก
<laughs> มีที่ไหนล่ะนกกระจอก
นกกระจอกบ่ลูก
นกกระจอกเทศ
แม่ได้มาคิดเพลงเลย
ได้มีเอากินให้ แล้วมากินเห็นอยู่หัน อันนี้เอาไว้ก่อน แต่ยังแบบไปตะแดดเอาไม่ได้ต้องตะแดด ตะแดดแห้งมาก นกกระจอกบ่ลูก
กระเทียมเลย ค่อยตรงตามกระเทียมเขาไหม
กระจอกเทศ
ตามตอนนะ ตามตอน ตามเลย
กระเทียม นกกระจ่องเหรอ
นกกระจอกนกกระจาบก็มีว่านกกระจอก
มีด้วยเหรอนกกระจ่อง นกกระจอก
นกกระจอกนกกระจ่อง นกกระจ่องมันมี
นั่นก็เวอร์
นี่ว่ามันเลยมาหาใคร มาโทรกับแม่มันอยู่
ป้าแอนมาดูนี่สิหนูวาดอะไรอยู่ตรงเนี้ย
อืม ป้าแอนทำกับข้าวอยู่ค่ะ
ถ้าแม่ปูเป้ว่าเขาละปลูกผักขายตลอดปีเลย
อืม
เขาต่อน้ำลงมาจะฟู่มันได้ไม่หนาวแล้วนะ ขายตลอดเขาอีวิวก็เอ็นน้ำเดียวหรอวะ อีวิวก็เอ็นน้ำอยู่วะ
จากไม่รู้จัก
ขาย ตามไปสิเลยเนาะ กระโตก กระโตกก็มีได้วันนั้นตาโอ้ยไม่เอากระโตก ตะเตือน
แอนค่อยๆนั่น
เปิดแก๊สบ่ อันต้องล้างออกได้อันนี้นะมันเป็นอันปลาทูได้อัน มันทอดปลาทูมันต้องล้างเนาะ มันไม่ได้มันกินปลาทูมันจะไม่อร่อย
กาอีกานั่นน่ะมันคาบขยะเนี่ยเห็นไหมนะ นั่นนั่นนั่นเอามันนะคาบถุงขยะมาหรือหมาคาบมาแล้วมันมาควาด
มาค่ะมา ยังไม่ได้ไปจัดการเลยเอาไปกิน
ฮะ
พี่ชายหนูวาดนี้แล้ว
ว้าวอันนี้อะไรอ่ะ
ปลาโลมา
เวอร์
ปลาโลมาอันใหญ่
อันนี้ปลาวาน
ปลาโลมาอันใหญ่มาก
อย่ามากเลยว้ายกินได้ด้วยเหรอปลาวาน
เอาเอา
กินได้ด้วยเหรอคะปลาวาน
เดี๋ยวถ้ามาอันนี้มันสุกซะก่อนเลย อ่ะสุกแล้ว
ทางทางเลย ไปยังไงเอง
ค้างเลย
ว้ายเนี่ยไอ้โฆษณา
อันนี้สีใหม่
อ๋อสีใหม่เหรอคะ
สีใหม่มันก็เข้มอยู่นะ
เออโอ้ย ว้าว
หยาหลายเด้
พญาหลายเด
ดิ คนเป็น้แวนนี่
ลูกเพอเนาะ
แม่
ลูกเพอลูกเพอเนาะแม่ชื่อว่าอะไรเนาะ
แม่เปรี้ยว
อืม
แม่เปรี้ยวเหรอ
แม่เปรี้ยวเยี่ยวล้านบ่
แม่เปรี้ยวเยี่ยวราดบ่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอคะ
อะไรสะแม่เปรี้ยวอะไรสะ
เปรี้ยวคนสวยบ่
ก็คือแม่เปรี้ยวไง
อ่าคือแม่เปรี้ยวไง
แม่เปรี้ยวคนสวย
ขวดน้ำมันขึ้นสิเหรอ
แม่เปรี้ยวคนสวยบ่ลูก สวยไหมแม่เปรี้ยวนะ
ดูไว้
จริงเปล่า
สวย
สวย
เฮ้ย
แล้วมีน้อยล่ะสวยไหม
สวย
ป้าแอนสวยกว่านะ
ไม่ใช่หนูอยู่อ่ะหนูช่วยหนูใส่ชุดฟ้าอยู่นะ
โอ้
นี่ป้าแอนอยู่นี่ไม่ได้อยู่ทางโน้น
หนูใส่ชุดฟ้า หนูสวยลูกเป็นลูกใครคะทำไมสวยจังเลย
ป้าแอนเป็นลูกแม่เปรี้ยว
ไม่ใช่หนูเป็นลูกแม่เปรี้ยว
พ่ออะไรนะพ่อหนูชื่ออะไรนะ
พ่อพี่
อ้าวรู้เลย พ่อพี
ป้าแอนแล้วเป็นลูกแม่เปรี้ยว
ไม่ใช่หนูเป็นลูกแม่เปรี้ยวแต่พ่อหนูก็เป็นแม่พี
โอ
เออเป็นแม่พีแล้วได้บัดนี้
้พ่อหนูก็เป็นแม่พี
ไม่ใช่ ไม่ใช่แม่
<laughs> พ่อหนูเป็นใครนะ
พ่อหนูเป็น
เป็นพ่อพี
พ่อพี
เป็นพ่อพีแม่เปรี้ยว เป็นหลานใครนะ
ตานี่พอด้วย
หลานพี่พลอย ทำเมนูอะไรนะแอน
เป็นฟาง
ผัดฟักแมวฟักแมวผัดไข่
เป็นแม่เจ้า
เราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ ปลาทู
ว่า
เขาเขาจะไปตกปลาไม่รู้กับมันนี่บอก ไม่มี แอน
ไม่รู้
วันนี้วันอาทิตย์เขาจะไปตกปลาวันไหนไม่รู้นะคะ
<coughs> มันไม่รู้
แม่เปรี้ยวอยู่ไหนแม่หนูหิวข้าวแม่จ๋าแม่
สงสัยมันมือมันนี้เขาละไว้ไปแล้วเนาะ
อ๋อ
เปรี้ยว แม่เปรี้ยวอยู่ไหนจ๋า
วันนี้ก็ให้พ่ออาชีพไปกินข้าวน้ำเขานะคะ
แม่เปรี้ยวทำการบ้าน
อ้าวพี่หมิว
จ้ามีถ้วยกระดาษปะ
พี่มิว
เพื่อกระดาษมีอยู่นี่ลูกด้านล่าง
เยอะเลยนะ
โอ้ทำไมนั่งอย่างเงี้ยลูก
เอาไปใส่อะไร
นี่ไง
หัวอาหารเหรอ
พี่มิว
อุ้มไป
เขาพูดว่าอะไรนะ
ไม่หัวอาหารแล้วแม่ป้าดาไว้ไหนล่ะไม่ทำไมย่าไม่เห็น
พี่มิวหนูมี
อยู่
อยู่บ้านป้าดานะ
อุ้ย
หนูมีกระดาษสองอัน
เก่งจังเลยไหน
อยู่บ้านป้าดานั่นน่ะป้าดา
ไหนมันมีอยู่หนูเห็นอยู่นี่แหละ
เออนั่นเออนั่นแหละเอานั่นแหละไปเลย
ไม่ต้องดิ้นอ้าว มาเนี่ย มานี่เลย ว้าย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไหมไหมไอ้อยู่ไหนอ่ะ อยู่หลัง ทำอะไรกันอ่ะ
พี่มิว
พี่หมิว
พี่ต่อด้วยนะ
ดีจังเลย
ผัดแมวผัดแมวที่แอนทำกับข้าวผัดถั่วแมวอะไร
ฮะ
ผัดมั่วผัดนัวผัดถั่วแมว
อะไร
ผัดอะไร
ปักแมว
ผักแมว
แมวคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
นี่ไง
ที่เขาเอามาจากเหนือ
มะละหวานอ่ะ
มะละหวาน
ค่อยเจอเครื่องปรุงครบหรือยังเนาะ ค่อยเจอซอสอันนั้นสีมันเราเป็นดำ
อืมก็ใส่เลยอย่าให้มันเค็มเท่านั้นนะ
ย่าทำป่นไหม
ป่นปลาทูลูก
มองเห็น
อืมเออเอานี่เราไปให้ให้ได้นี่ให้มีบุญเอาคลุกข้าวใส่
ไม่เอาเกลือไม่เอาก้างหรอกเอาส่วนที่มันเป็นเนื้อ
มันกินได้หมิว
ไม่เอา
เอาไปจะเอาไป
ไม่ตั้งเลย
ไปเอาหัวอาหารแต่ป้าดาให้เอา
แล้วปลาแล้วแล้วหัวเจ้าจะกิน
แต่ป้าดาจะให้เอาอันนั้นนะ
อะไร
ป้าดาให้เอาไปเอาหัวอาหารป้าดานะเพราะว่ามันจะให้มันกินหัวอาหาร
ไม่แต่ว่าหัวนี้เจ้ากินไหม
กินได้ปะ
หัวเจ้าจะกินไหม <laughs> ปลาปลาทูน่ะ
ปลาทูเหรอ
เออ
เอาไปให้แมวสละให้มีบุญซะ
โอเค
สละให้มีบุญซะไปเลย
อู้ตายกระเด็น
เอาไปทั้งจาน
เอาไปทั้งจานเลยมิวเอาไปเลย
เพื่อ
เออ เอาไปเลย
พี่เพื่อน
เป็นเลยแอน อร่อยบ่ เบิ่งเอามาเบิ่งเนาะ
ไม่อร่อย
เหมือนเสือผัดไหมเมื่อคืน คนละรสชาติใช่ไหม อันนั้นเซฟเสืออันนี้เซฟแอน
ลอง
พอจะให้เมียพอันมาอันนี้สุกก็อร่อยแล้ว พอจะให้มันสุก อืมโอเค
ถูกแล้วเมื่อวานแอนก็ผัดตอนเที่ยงอ่ะ
ตอนเที่ยงนะบ่
ใช่กินกับป้าแตนป้าดาเปรี้ยว
โอ้ ตอนที่เขาว่าตามว่าไปเอามานะ
โอ้ย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดี
คนจังเลย